นะครับ วันนี้เราจะไปซื้อขนมกันนะครับ
จะไปซื้อขนม
ทานน้ำกินไป
ซื้อขนม
ได้เงินไปบ่
อร่อยอร่อย
ได้เงินไปบ่
ได้ครับได้เงินไป
ได้เงินไปอยู่ เงินน้ำผู้ใด
เงิน
ฮะเงินน้ำผู้ใด
ที่ส่งคะแนนมาให้
ฮะ
ที่พี่ ที่พี่เดียวนะที่
ไปเกียบ
ตะเกียบส่งมาให้ครับ
โอ้ไปเจ็บส่งมาให้เลยสิไปซื้อ
ซื้อขนม
ไปสัน
ไปพาน้องย่างไปจะมีละ
เอามาไปซื้อขนม
ไปเส้นได้ก็ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งขึ้นมาละ
สั่งไงจิ
ให้เพิ่นไปก่อน
น้องสั่งไงก่อน
<laughs> หยุดพักก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เด็กหน่อยสิไปซื้อขนม
ขี่รถไปบ่ ฮะ
หืม
ขี่รถไปบ่
ขี่รถไปบ่
ไปแล้ว
ทางนี้ยางกับว่ายาง ที่
<laughs>
รัดมากก็คือ โอ้สร้าง อุ้ยนี่ก็มากับเขา
ลำไปน้ำ
คุณนายก็จะไปนะคะ ไปเลย โอ้ย ผายลมอีก
ย่างสดไปน้ำทาง
<laughs>
ไปว่าล้างท่าบ่
คุณนายเราก็ไปนะคะ คุณนายมีเงินบ่
ไม่จะไปซื้อเนี่ย
ซื้อลูกชิ้น
เออ
ซื้อลูกชิ้น
ไปซื้อลูกชิ้นมีรถมีร้านขายลูกชิ้นบ่
เขาไม่ได้ขาย
เขาไม่ได้ขาย
ขายลูกชิ้น ขายยำ
เขาขายยำ กินยำบ่
ละจับมันออกน้ำแน่ละ จับมันออกน้ำ ฝ้าจอดจอดจอดผู้คนมาจอด
ให้เพื่อนไปก่อน
อย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไป เอา
เด็กหน่อยสิไปซื้อขนม ไปกับพี่ป้ายนะคะ ไปซื้อขนม ไปเลย
ที่ไหนใช่ที่ไหน ไปเรือใช่ละใช่ ใช่
เอา เอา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  สิพากันแล่นไปใส่
เออ
โอ้ยผู้สาวบ้านไหนล่ะนั่น นึกว่านึกว่านึกว่าใคร โอ้ยสาวคนงาม
ผมคนละครึ่ง ผมคนละครึ่ง
<laughs> ผมคนละครึ่ง
คนหนึ่งเป็นสี นี่มา
เออน้ำน้ำยาบ่พอ
มันยาวพ่อ
<laughs> พี่ไข่ย้อยนะคะ
ผมแผดนี่
แค่ละมัน
ผมแท้ละเนาะ เพิ่นซื้อมาบ่พอเพิ่นเลยใส่คนละครึ่ง
ผมแผด ผมแผด
<laughs> ไปแล้ว รถเยอะนะคะ ไปทางไหนคุณนาย ฮะ แน่ มานำเขาเพื่อนหลายแต่ได้ข้างทางนี่
มีรถเนาะเขาต้องขึ้นรถมา รถใหญ่ไหม
ฮะ รถหยัง
รถใหญ่ไหม
รถไง
อืม
เอา
เอาอะไรพังครับ
เคยมาได้ตีรถห่างแล้วเนาะ จะได้สมอยู่นั่น ให้ผู้อุดสมรถก่อน เข็นหยาก็ยังยากยาก เดี๋ยว พูดว่าสิไปโตซาลิงอยู่ เดี๋ยวรถไปสมยานบ่มีใส่
ตอนเสลง
อืมโตซาเลิงไปขี่เป็นบ่
เอาขั้นทีน้ำเงินตัวดีกว่า
บ่ไข่แห้ง
นะพี่ ขั้นที ขั้นทีขาวไปมา
น้องภูเบศนะคะ สาวอุ้มบุญไปซื้อขนม
กินขนมก่อน มาดื้อมาดื้อ
มาเด้อมาเด้อไปซื้อขนม
ตัง
<laughs>
เดี๋ยวตอนเลยตัง
ดูคุณนายคุณนาย คุณนาย คุณนายเอ้ยเพื่อนหลายแต่ได้นี่ ย่างกะเต็มถนนเจ้า
เอาขนมอย่างไปดิ ฮะ
ไม่เห็นมันก่อน
เบิ่งก่อน กินนี่คือเอาตัว
คนคิดว่า
อุ้มบุญเอาอย่าง
อุ้มบุญน้อยหยัง
ไม่ยังกัน ไปกินได้
พาเด็กหน่อยไปซื้อขนม
โอ้เปล่าขนาดเลย
ฝ่าวแห้ง ปลากล้วยนี่แหมจังไดจังปลาใหญ่แท้
ป้าเพิ่นก็ตัดเนาะ
เออปลาคือสมัยแต่เก่าเฮาปลูกน้ำสวนแหมเนาะ สูงสูง
มา
ไปไป รถก็เยอะนะคะ ช่วงค่ำ หยัง ขาตั้งสิ เสียงคุยนะคะตังเอ้ยรถเพิ่นเด้อ บ่หูเรื่องเด้อนั่น ย่างเต็มถนนเลยพุ่น ใกล้ถึงร้านค้าแล้วนะคะ ย่างฝ่าวแล้วนำบ่ทันแล้ว น้ำไม่ตัง ยันไม่ตังหาย ให้พ่ออุ้มพ่ออูดจับ ถ้าอุ้มไว้ให้ พี่ป้ายเขาไปเลือกเอา
ไหนคะแนน
ใส่
ไหนคะแนน
เอาบ่ได้ถือมาติ
บ่ ไปถือคะแนนมาเด้อ
เอาเปิดเอาก่อนเปิดเอาก่อนเปิดเอาเงินก่อน เปิดเอา <laughs> รถเพิ่นได้
เอาผิด เปิดที่นู่น
รถรถ เอา
จะคะแนน
เอาแบงค์ร้อยออกมาเออ เอา ไปเขาไปเอา ถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่นี่โอ้เด็กน้อยอยากแห้ง รถเพิ่นนั่นนี่ ยืนมาอยู่ถ่าพี่ป้ายถ่าพี่ป้าย
เอาบุญมานั่ง ขนมขนม มีแต่หนังทั่วนั่นน่ะอันละบาท
โอ้ยอยากไปอยากไป
เฮ้ย
<laughs>
นั่นนั่นนั่นทอน
สาวอุ้มอยากไปแล้ว
ขนมปอน ว่านั่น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 ใส่น่ะแม่ถอย
อุ้มเสียยังเอาไอติม
หนี
<laughs> โอ้ย
ดันไป หาพี่ป่ายเขา
อยากไปอยากไป
นะ
ได้ยังขนมมัน
ดันหา
นั่นเด็กโกแก่นั่น
เท่าไหร่เดี๋ยว โอ้โอเค เอา
ถาก่อนถาก่อนใจเย็นใจเย็น
เอาโพดเอาโพด
โอ้ยลูกค้า
เอา
ลูกค้า
เออเอาถุงนึง
อยากอยาก
นี่
<laughs>
เอาเอง
โอ้ย คนซื้อกะซาพูดคนอยากกะอยากแล้ว
อยาก ไปหาผู้เดียวอยากไปเข้าไปข้างใน
อยากเข้าไปนี่แหล้ว <laughs> ไปบ่ได้ไปบ่ได้ถาก่อน เดี๋ยวของเพิ่นแตกเพิ่นมีหม่องรับผิดชอบ รับผิดชอบบ่ไหว
ยังทาตัวน้อยๆเนาะ
เออ แมน อันนี้ตัวใหญ่โพด
ลงคลิปคือสิคักเลยแล้วเนาะ
รอพี่ป้ายนะคะเด็กหน่อยใจกระวนกระวายแล้ว อยากอยาก
โอ้ย
โบด้วย
ท่านได้ตี โอ้ อยากแล้วอยากแล้ว ถาก้อนถาก้อน มาแล้วยังคือมีขวดน้ำ
ขวด
ใส่
ขวดนี่ยังไม่บอก
ขวดนี่ยัง
ถ้าได้บอกแบบเราเหรอ
ขวดนี่ยัง
แล้วไปว่าขวดนี่ยัง
บ่หูแล้วเนาะเป็นขวดเนาะ
ขวดนี่ยัง
<laughs>
ขวดนี่ยัง
ไปไปไปออกจากทางเพิ่นก่อน
น้ำตาลสด ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เออให้พ่ออุดนะ
น้ำตาลสดเลยนี่ โอ้แม่นอันนี้เลย
<laughs> อย่าเข้าใจผิด
เอาอุ่นนะ
อย่าเข้าใจผิด ไปแล้วเด็กหน่อยได้ขนมแล้ว
เอาอันนี้ก็นี่ น้ำตาล
อยากน้ำพ่ออุดแล้ว
ค่ะบอ
<laughs>
เอาพี่พี่พี่
ขนมข้าวแตนเลย
เอานี่ละกินน้ำบ่อมเอา
บ้านเฮาเอิ้นทางเล็บอีหยังน้ำอีหยังแล้วมันสิบ่เมาติเลยเพิ่นอูดแหม
กินน้ำกินน้ำ เมานะ
อมกลืนอมกลืนอยู่
มะพร้าว
น้ำตาลสด
น้ำตาลสด
เอาไม่ขายเอา
อีหยัง
แม่แม่ค่ะกินน้ำ
โอ้ยพี่น้องแบ่งกันแล้วเท่านี้สิบ่เมาติ
น้ำเจียวมาดู
อ้าวเจ้า พอละ
เพื่อนอะไร
หอมดีตัวละเนาะ
น้ำตาล
เอาบุญนะ
ให้อุ้มเบิ้งจักหน่อยใส่มือเบิ้ง
เอา กินน้ำเลย
โอ้
กินน้ำข้าวบุญข้าวบุญ
น้องป้ายได้กินและติ
ไม่กินดอกกินดูหน่อย
เออ
แซ่บบ่
อุ้มก็กินเป็นหวานหวานหอมหอมเนาะ
น้ำด้านใจ
หอมเนาะ
อืม หอม
เมื่อไหร่ลูกเมื่อไหร่
ขอกินไงเลย
เฮ้ยขนมไม่กินเนี่ยตัว
ใช้ขนมพี่ไป
ก็
อืม
<laughs> ได้แล้วสิเมื่อบ้านแล้วขนม
แล้วบักบักพูดไหมเขาพูดไหม
โอ้ยญาติกัน ทั้งพ่อทั้งลูกเอา
ผมเอาดอกข้าวโพดเอากะหรี่ทุกวัว
ฮะ
เอากะลี
<laughs> กะหรี่อ่ะ
มีปั๊บ
โอ้ย
ถ้าพูดถ้าพูดถ้าพูดขนมอยู่น้ำมือผู้โอด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขนมอยู่น้ำมือผู้โอดอันนี้มีแต่น้ำพี่ยังกินมาได้
<laughs> แจ็คแถวทางใดคนนั้นกันนี่มีแต่หมองเป็นตาอยาก
เนี่ยตัวน่ะเจ็บ
เก็บได้ละเก็บเก็บเก็บ ใส่ยัง
กินเป็นอีก
ใส่ยัง
เอาญาติกันแล้วพ่อกับลูก ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ได้ขนมแล้วก็สิเมื่อบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณโครงการโคจนาจักรนะคะขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคนค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้สำนี้ก็นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ